สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใหม่ สถานีรักโลก 360 องศา ให้คุณรับรู้ทุกความเปลี่ยนแปลงล่วงหน้าไปกับผม แซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณ และวันนี้คุณจะได้ทราบว่าตลอดทั้งเดือนมีนาคม 2563 จะเจอกับลักษณะอากาศของคุณอย่างไร มีนาคมเป็นเดือนแรกของฤดูร้อนนะครับ แต่ช่วงครึ่งแรกของเดือนนั้น ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีน ยังคงลงมาปกคลุมไทยตอนบนอยู่เป็นระยะแต่ด้วยกำลังอ่อนครับ จากนั้นก็จะมีหย่อมความร้อนปรากฏปกคลุมไทยตอนบนเป็นระยะระยะด้วยทำให้ช่วงครึ่งแรกของเดือนเราจะร้อนขึ้นครับ แต่พอช่วงครึ่งหลังของเดือนให้ระวังคุณจะเจอกับอากาศที่ร้อนอบอ้าวจนถึงร้อนจัดกันไปเลย อุณหภูมิที่สูงที่สุดเหนืออีสานมีโอกาสแตะ 41-42 องศา ตอนบนของภาคกลางและภาคตะวันออกอาจเจอ 40-41 องศา อย่าอยู่กลางแจ้งนานและระวังอันตรายจากโรคลมแดดด้วยนะครับส่วนภาคใต้นั้นเดือนนี้ก็อาจจะมีฝนช่วยบรรเทาความร้อนและแล้งให้กับภาคใต้ด้วยที่ 20-30% ของพื้นที่ นอกจากนี้ขอให้ทุกท่านเตรียมรับมือพายุฤดูร้อน ข้อเสียคือเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน แต่ข้อดีใครเจอจะได้น้ำฝนลดร้อนและแล้งในบางช่วงครับคุณผู้ชมสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกที่ YouTube Channel ช่องสถานีรักโลกและ Facebook ของทีวี360องศา และนี่คือสถานีรักโลก360องศา สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว